สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามารู้จักไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่มองอยู่นี่นะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า ชื่ออะไรนะคะ จริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเป็นไผ่กวนอิมหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เขาชื่อว่าเอื้องหมายนาด่างค่ะ จริงๆแล้วมีสองชนิดนะคะ มีแบบเป็นใบออกเป็นสีเขียว ดอกเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าชนิดที่พี่ตีถืออยู่นี้เขาเรียกว่าเอื้องหมายนาด่าง ที่ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบด่าง แล้วก็ดอกเป็นสีขาวนะคะ สวยมากๆนะคะ วันนี้พี่ตีจะมาพูดถึงในเรื่องของสรรพคุณประโยชน์ แล้วก็การขยายพันธุ์ค่ะ ต้นนี้พี่ตีได้มาโดยการ แบ่งปันจากเพื่อนที่ทำเกษตรด้วยกันค่ะ ให้มาโดยเฉพาะ เป็นการให้มาแบบเป็นเง่าเลยนะคะ เป็นหัวเลยนะคะ ทีแรกพี่ตีก็ยังสงสัย เอ๊ะ แล้วเป็นต้นอะไร ลักษณะคล้ายขิงข่านะคะ พอเขาเริ่มโตนะคะ ในกระถางที่พี่ตีถืออยู่นี่ เขาเริ่มโตแล้วก็มีหน่อเล็กๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ พี่ตีก็เลยจะทำการทดลองนะคะ แยกใส่กระถางหลายๆกระถางไว้ปลูกด้วยในบริเวณเป็นรั้วนะคะ ในที่สวนอีกที่หนึ่งของพี่ตีนะคะ ลักษณะใบของเขาสวยแล้วก็แปลกด้วยนะคะ ดูไกลๆบางคนก็มองเป็นไผ่กวนอิม บางคนก็มองเป็นเป็นต้นไผ่นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เอื้องหมายนาด่างนะคะ เขามีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณทางยาด้วยนะคะ การปลูกแล้วก็ดูแลไม่ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ที่สำคัญเขาเป็นไม้ฟอกอากาศในบ้านด้วยนะคะ นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ในเรื่องของความสูงของต้นเอื้องหมายนาด่างนะคะ เขาจะสูงตั้งแต่หนึ่งเมตรถึงสองเมตรเลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลนะคะ จริงๆต้นใหญ่พ่อแม่พันธุ์ของเขาเนี่ย พี่ตีเห็นแล้วนะคะ ต้นเขาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ สูงได้ประมาณเมตรครึ่งนะคะ ที่พี่ตีเคยเห็นนะคะ แล้วก็ เพื่อนได้แบ่งหน่อมาให้พี่ตีนะคะ ทีแรกคิดว่าตัวเองปลูกแล้วก็ดูแลไม่ได้นะคะ การดูแลไม่ได้ยากเลยนะคะ ดินก็ใช้เป็นดินทั่วไปเลยค่ะ พี่ตีก็เอามาลงใส่กระถางไว้นะคะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ พืชไม้ประดับชนิดนี้นะคะ เขาต้องการน้ำ ต้นของเขาจะมีความ เขาเรียกว่าชุ่มน้ำนะคะ ต้องการน้ำมากนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการรดน้ำเนี่ยอย่าให้ขาดนะคะ เขาก็จะเติบโตให้เราเหมือนที่พี่ตีดูแลอยู่นี่นะคะ เรื่องของปุ๋ยที่พี่ตีใส่ก็จะเป็น มูลขี้วัวค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวด้วยนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นกับเขานะคะ พี่ตีปลูกแล้วก็ปลูกใส่กระถางนะคะ แล้วก็นำไปตั้งในบริเวณที่ร่ม แล้วก็มีแสงรำไรนิดนึงนะคะ
เอื้องหมายนาด่างนะคะ มีถิ่นกำเนิดในอินเดียค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปจนถึงเกาะนิวกินีนะคะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ มีเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะ ขึ้นเป็นกอและมีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสาม เมตรเลยนะคะ ลำต้นจะกลมนะคะ ฉ่ำน้ำและเป็นสีแดงนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแตกหน่อนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีลักษณะร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้องการน้ำค่อนข้างมากนะคะ ควรปลูกในที่มีแสงแดดร่มลำไรนะคะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เอื้องหมายนาด่างยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ เมื่ออดีตนะคะ เขาจะใช้เหง้าของเอื้องหมายนาด่างนะคะ มาตำนะคะ พอกทาบริเวณสะดือเด็กอ่อนนะคะ เพื่อรักษาโรคท้องมารได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังนำเหง้านะคะ มาต้มดื่มเพื่อรักษาแผลภายในร่างกายได้ด้วยนะคะ จริงๆในเรื่องของการใช้เป็นสมุนไพรนะคะ ควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือผู้รู้หรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าร่างกายของคนเราบางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะคะ วันนี้นะคะพี่ตีได้พามารู้จัก สมุนไพรไม้ประดับไม้ฟอกอากาศที่ชื่อว่าเอื้องหมายนาด่างนะคะ บางคนอาจจะรู้จักดีนะคะ ในเรื่องของไม้ประดับนะคะ ใบของเขามีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์ด้วยนะคะ การปลูกแล้วก็ดูแลไม่ยากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ